ไม่กี่วันที่ผ่านมาในทางออนไลน์ได้มีการแชร์ชื่อหมู่บ้านหลายหมู่บ้านผมอ่านแล้วผมคิดว่าอยากจะแบ่งปันให้คุณผู้ชมทราบในเช้าวันนี้
ครับ
คือแชร์สนั่นป้ายบอกหมู่บ้านชื่อสุดต้องบอกว่าชื่อสุดหวาดเสียวไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นซอยแพร่พันธุ์
อืม อืม
นะฮะ
อืม
แก่งคับพวง
อืม โอ้ยตาย
เอายกตัวอย่างสักหนึ่งหมู่บ้านปะ
อ่าอ่า
ใครใครจะเริ่มต้นที่ใครก่อนเอามดดำก่อนดีกว่า
อ่ะ เอาพี่ไหมพี่ไหม
ชอบ อ่ะพี่พี่ตัก
อ่า
เฮ้ย
ก่อนดีกว่า
พี่ตั๊กก่อน
จริงๆน่าจะ WOODY นะอ่ะอ่ะอ่ะพี่ก่อน
อ่า อ่า
อ่ะ
เออแต่พี่ไม่ค่อยหาเพราะพี่กลัวหา
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเอาเอางี้บ้านโดนเอาเอ
เอ
โอ้ยบ้านโดน
อ
อ
เอาเลยจัดไปเลย
บ้านโดนเอาแต่เป็นวงแหวนกาลันนะ
มาจากอะไร
เป็นยังไงฮะ
เอาอ่ะเอาอ่ะ
อันนี้ผมยังไม่ได้ทราบที่มา
เอออยู่จังหวัดอะไร
คิดว่ามันมาจากอะไรดีกว่าบ้านโดนเอาเนี่ยถ้าสมมติเราเห็นปุ๊บ
บ้านโดนเอาเหมือนโดนขโมยยกเขาบ่อยๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงถ้าเป็นความคิด
เออ
อืมอืม
ผมนะ
อ่ะ
อ่าหรือว่าอาจจะมีอ่าตาแก่ชื่อลุงเอาเอาไม่จับเวลาด้วยเหรอโทษทีอ่ามีตาแก่ชื่อลุงเอา
คุณ มี
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมมายึดหมู่บ้าน
เออ
คลองไปก็เลยชื่อว่าบ้านโดนเอาพี่ตั๊กอ่ะ
อืม
เออพี่ว่ามันเขาคงคล้ายๆกันมั้งถูกขโมยบ่อยๆ
อ่าเหมือน
เออบ้านโน้น
อ่า
กันเหมือนกัน
บ้านนี้ชอบโดนมีขโมยขึ้น
จริงป่ะเจ๊
ก็เลยโดนเอาบ่อย
บ่อยๆก็เลยเปลี่ยนเออเอาเอาไป
อ่าเฉลย
ๆเฉลยจริงๆแล้วเนี่ยบ้านโดนเอาเนี่ยอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์
บ่อยๆเอาไปบ่อย
อ่า
ใกล้ๆกับเนนคำไงฮะกันทรลักษ์เนี่ย
ๆอยู่ไหนอ่ะ
อ่า
อ๋อ
นะจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยมีที่มาจากสมัยก่อนมีชาวบ้านเนี่ยอพยพมาจากกัมพูชาทั้งสองคนคือยายเอากับตาเข็ม
อ๋อ
ชื่อยายเอากับตาเข็มสองสามีภรรยาเนี่ยเขาอพยพมาอยู่ที่นี่นะเวลาต่อมาก็เลยเรียกว่าบ้านโดนเอา
อ๋อ อ่ะแล้ว
เพราะ
อืม
ทำไมต้องไปโดนอ่ะน่าจะบ้านของเอาของ
ว่าเป็นของ ตาเอา
อ๋อ
เยของเอา
ไม่ ก็เลยบ้านโดนเอาเหมือนโดนโดนโดนเป็นคำคำคำแสลงมาจาก
อ๋อเป็นอย่างนั้นอ๋ออันนี้ได้รู้เออ
ภาษาทางกัมพูชาเขาหรือเปล่า
อืม
ให้รู้งี้ก็ดีนะบางที
นะก็เลยเป็นอย่างนี้
จัดเต็มจัดเต็ม
เราเห็นแล้วเราไม่รู้เอาเอาพี่บ้าง
ตามพี่ตั๊กบ้างหนึ่งหนึ่งบ้าน
บ้าน มีอีกบ้านหนึ่งชื่อบ้านท้อแท้
อ
มาจากอะไรเออ
ื
บ้าน
ม
คิดว่าบ้านท้อแท้เนี่ยมันที่มามา
ท้อแท้
อยู่ที่
อ่ะแจ็
จากอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
พิษณุโลก
คแจ็คแจ็คแจ็ค
เป็นบ้านที่แบบว่าคือไม่ค่อยมีความเจริญ
เออ
<coughs> แล้วก็แบบน่าจะมาจากแบบคือครอบครัวแต่ละครอบครัวเนี่ย
อ่า
น่าจะมีปัญหาหลายๆอย่างเพราะว่าเขาเขาน่าเขาน่าจะเป็นชื่อประมาณแบบคล้ายๆกับแบบท้อแท้เซ็ง
เลยเซ็งใช่ไหมเออเออ
ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยป่ะครับ
ชื่อบ้านชื่อตำบลชื่อเดียวกันเลยบ้านท้อ
หมดเวลาอ่ะ
เออ ว่าน่าจะใช่อ่ะ
หมดแล้วพิษณุโลกเฉลยบ้านท้อแท้เขาบอกมีที่มาเขาบอกสมัยก่อนหนุ่มต่างถิ่นมาชอบสาวที่นี่
พี่ตั๊ก
อืม
เออ
แล้วก็ต้องเดินทางถลอกตักแตกต้องนั่งเรือแบบลำบาก
อืม อ๋อเหนื่อยท้อแท
เออ
ลำบน
้
กว่าจะถึงหมู่บ้านนี่เฮ้ยฉันอยากจะเลิกกับแกแล้วเกินก็เลยใช้ชื่อบ้านท้อแท้เพราะว่าเวลามาทีต้องมาค้างคืนกว่าจะกลับไปได้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
นะก็เลยนี่แหละคือที่มาเพราะมันมาลำบาก
ครับ
ลำบากจนกระทั่งท้อแท้เลยทีเดียวเชียวละครับท่าน
อ่ะ สัก อีกสักหมู่บ้านแจ็คแล้วกันแจ็คเลือก
เอาเป็นหมู่บ้านนี้แล้วกันบ้านน้ำออกรู
โอ้
น้ำออกรูน้ำออกบ่อยมากจริง
คิด คิดว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าอ่ามันน่าจะมีรูรูหนึ่ง
ๆอ่ะ
อ่ะ
อยู่ตรงปลายหมู่บ้าน
อ่ะ
ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีน้ำไหลออกมาตลอดเวลา <laughs> จาก
ใช่เป็นไปได้
รูที่อยู่ตรงปลายหมู่บ้าน
อาจจะเป็น
และและชาวบ้านก็จะไปตักน้ำจากรูที่ว่านี้
อืม
ครับ
อ๋อ
ทุกวันอ่าใช่ไหม
เออ
คล้ายๆคล้าย
ใช่
ขุดน้ำบาดาลได้เยอะ
คือยังไง
ๆห้วยเป็นห้วย
เป็นห้วย
เออหรือมันมีมัน
เป็นห้วย
อ่ะเล่ามา
มีทางเป็นน้ำ
คือต้องบอกว่า
เล่ามา
ผ่านทางรู
หมู่บ้านน้ำออกรูเนี่ยคืออยู่จังหวัดตากนะครับ
อ่า
เออ
อำเภอสองท่ายางนะครับ
ท่าสองอย่าง
ท่าสองยาง
สองท่ายางไปเปลี่ยนอำเภอเขาซะแล้ว
เป็นมุกเนี่ยคุณแก้ตลกมากเลยน่ารักอ่ะ
<laughs>
และอีกอย่างนึงคือต้องบอกว่าเขาสันนิษฐานว่าบริเวณนั้นเนี่ยมีห้วยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าห้วยแม่ออกรูแต่พัฒนามาเป็นชื่อบ้านว่าน้ำออกรู
อืม
อืม
เออ
นี่ก็พัฒนามา
นี่พัฒนามาแล้ว
พัฒนามาแล้วเป็นน้ำออกรูแทน
อ๋อ
จริงๆนามสกุลเนี่ยมันก็มีขำๆเยอะนะบางทีนะ
ครับครับ นอกจากเรื่อง
บ้านน้ำออกรู
เออนอกจากหมู่บ้านแล้วมีนามสกุลแปลกๆเอาเลยค่ะกดปุ่ม
หมู่บ้านแล้ว
subscribe ตรงนี้นะคะคุณก็จะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลยค่ะกดเลยค่ะกดเลย